กลับมาที่ช่วงนี้นะครับยิ่งถกกนกซักในวันตรุษจีนวันที่ 8 นะฮะนี่กำลังจะข้ามวันแล้ว
ไล่เหลีย
มาแล้วนะฮะเข้าสู่ช่วงนี้เป็นช่วงตอบคำถามจากท่านผู้ชมที่ส่งเข้ามาทาง
ว
Facebook ยิ่งถกกนกซักนะครับก็สวัสดีครับคุณกนกและอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่เคยคิดมาก่อนว่าชีวิตนี้ต้องมีที่ปรึกษาเป็นรายการโทรทัศน์แต่ก็ถึงวันนี้จนได้นะ
ค่ะ
ผมอยู่ในครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนนะกำลังจะแต่งงานจริงๆก็พอจะทราบว่าต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นคืออะไรฮะคือบ้านผมต้องแต่งเข้าอย่างเดียวแต่แฟนผมซึ่งเป็นครอบครัวชาวไทย ก็ไทยแท้นะฮะมีความจำเป็นต้องให้ผมไปใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ที่บ้านแฟนเพราะคุณพ่อคุณแม่ของแฟนไม่สบายทั้งคู่ผมอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ของผมฟังแล้วแต่ท่านก็ยืนยันให้สะใภ้เข้ามาอยู่ในบ้านของเราผมเป็นคนกลางผมก็อึดอัดมากความรักที่กำลังจะลงเอยด้วยการแต่งงานต้องมาสะดุดล้มอยู่หน้าประตูวิวาห์แบบนี้อยากให้ท่านพิธีกรทั้งสองช่วยประคองผมขึ้นมาเดินบนกลีบกุหลาบอย่างสวยงามจะเป็นพระคุณมากครับ
ใช่ไหมประคองหรอกสุดลงไปตายอยู่ตรงนั้นแหละ
วันนี้
อ๋อ
<laughs> ตาห่ออวยพูดดีๆวันนี้วันตรุษจีน
ขอโทษนะคะ กิมยิ่งชิวอีกค่ะ คืออย่างนี้นะคะธรรมเนียมจีนนั่งกระตึงนางนะต้องแต่งงานเอาซิงเขาเรียกซิงนั่งเข้าบ้าน
เราคนจีน เอาเจ้าสาว
เอาเจ้าสาวเข้าบ้านใช่ไหมคะอันนี้เป็นธรรมเนียมค่ะแต่ถ้าหากคุณแต่งงานคุณได้เมียคนไทยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นธรรมเนียมไทยเขาเอาลูกเขยเข้าบ้าน
อ้าว
มันก็ต่างกันอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการตกลงนะคะ
แล้วก็ทางพ่อแม่ของแฟนเขาไม่สบายด้วย
ก็นี่ไงคะฟังก่อนสิคะถ้าเรายึดธรรมเนียมจีนยังไงเราก็ต้องยึดธรรมเนียมจีนเราเป็นลูกชายเราต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ทำพิธีแกล้งทำเป็นแต่งเข้าบ้านสักวันเดียวอีกวันถัดๆไปก็กลับไปอยู่บ้านก็ไม่เป็นไรตะมวย
อ๋อ
เราก็ต้องมีคุณธรรมมีจริยธรรมไหมคุณเอาเมียเข้ามาเอาลูกสาวเข้ามาแล้วปล่อยให้พ่อแม่เขานอนป่วยตายอยู่ไปใจดำไปไหมอ่ะโอซิงซี่หม้อนอ
แบบ
เป็นฉันนะอยู่บ้านฝ่ายผู้หญิงกูก็ไม่เอาไอ้นี่มาทำลูกเขยล่ะ ไม่หาผัวใหม่ดีกว่าไหม
มันก็อาจจะไม่รู้วิธีแบบนี้ว่าคือแต่งเข้าเอาเคล็ดนะเอาเคล็ด
ใช่แต่งเอาเคล็ดเพื่อไม่ให้ญาติพี่น้องมองว่าเราต้องเสียลูกชายไปความเชื่อของผู้ใหญ่พูดยากไม่ลบหลู่ด้วยกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
เอาลูกสะใภ้มานอนสักคืนหนึ่งนะ
คืนหนึ่งเป็นธรรมเนียมหรือกี่คืนก็ตามธรรมเนียมเราค่อยกลับบ้านเขาบอกว่ามีตึงฉู่ใช่ไหมคะ
ตึงชู
หลังจากแต่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านค่ะ
ก็จะมีวันนะว่ากี่วันกลับบ้าน
ใช่ค่ะ ใช่เดียนเคยมีเจ้าบ่าวมาขอเดียนทราบดีค่ะ
นะครับ แต่หวังว่าอาจารย์หวังว่าพ่อแม่ของฝ่ายชายเนี่ยคงจะไม่ยึดลูกสะใภ้ไว้ถาวรนะ
ไม่หรอกค่ะ เด่นต้องพูดอย่างนี้นะคะถ้าลูกชายของเราเป็นคนน่ารักแล้วลูกสะใภ้ก็เข้ากับครอบครัวได้เดียนคิดว่าเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่การเจรจาและพูดคุยค่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตที่คุณจะต้องมาเป็นกังวลถึงกับจะต้องทรุดอยู่หน้าประตูวิวาห์ฉันก็ว่าคุณก็ขะโจยนะคะ
เยอะคุณ
เยอะไปป่ะ
ไม่หรอกก็หวังว่าการที่พ่อแม่ของแฟนไม่สบายเนี่ยน่าจะเป็นเหตุผลที่บอกกับพ่อแม่ตัวเองได้
ไม่หรอกค่ะจริงๆธรรมเนียมไทยเขาอยากได้ลูกชายเข้าบ้านอยากได้ลูกเขยเพราะว่าธรรมเนียมไทยเป็นแบบนี้ค่ะส่วนธรรมเนียมจีนเราจะเอาลูกสะใภ้เข้าบ้าน
ทำไมอาจารย์
เอามาช่วยทำมาหากินค่ะมาทำงานปัดกวาดเช็ดถู
เพราะคนจีนทำมาหากิน
ใช่แล้วก็ยึดผู้ชายเป็นหลัก เข้าใจไหมคะส่วนผู้หญิงอ่ะเขาจะเอาฝั่งไทยจะเอาลูกสาวไว้ลูกชายแต่งแล้วไปสร้างเรือนใหม่ออกไปนอกบ้าน แต่แล้วเขาจะเอาลูกเขยเข้าเพราะฉะนั้นบางบ้านก็เลยมีลูกสาวหลายคนก็มีลูกเขยเต็มบ้านเดี๋ยวบางทีลูกเขยมันตีกันแล้วก็มันก็เตะกันนะกระเด็นมาถูกพ่อตา
พอ ละอาจารย์พอละอันนี้เขาไม่ได้ถาม
เอาเหรอคะ เอาเหรอคะ
เอาเป็นว่า
ขะโจยฮะ
ยังหลักก็คือว่าให้คุณผู้ชายเนี่ยก็เอาพาแฟนแต่งแล้วมาอยู่ในบ้านนะฮะ
ใช่ตามธรรมเนียมก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปไปมามานาเยี่ยมไปเยี่ยมมากนกกลับบ้านแม่ยายบ้างหรือเปล่า
ต้องเป็นอย่างนี้ นะต้องเป็นอย่างนี้ อุ้ยประจำ
อ๋อเห็นไหม
นี่นะฮะก็หวังว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ก็คงจะราบรื่น happy ending ในวันตรุษจีนปีนี้ให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อวยพรพี่น้อง
ใช่ค่ะ
คนไทย
ฉันก็อวยพรมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะคะว่า
ก็อวยพรอีกที
ซิงเจียยุย ซิงนี่หัวชายแสงลี่ตัวทางโอเคไหมคะ
ผมแปลให้ฟังไหมฮะ
ค่ะ
ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้ก็คือวันขึ้นปีใหม่ก็ขอให้สมปรารถนาโชคดีแล้วก็
แล้วก็ค้าขาย
ค้าขายทำมาค้าขึ้น
ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามชมรายการ ยิ่งถก
กนกซัก
ตลอดไปนะคะ
ได้ เอาละฮะขอให้ทุกคนเพ่งอังเพ่งอังตัวทางตัวทางอาจารย์ด้วยนะฮ่อ
ค่ะ ค่ะ
โอ
จอย้เสียค่ะซิงเจียยู่เอ ซิงนี่หวะชาย
ถ้ามีตรุษจีนสัก4 วันที่ปวดหัวเลย
แหกเสีย